สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาอัปเดตแผนของวันที่ 9 ธันวาคม 2567 นะคะ ช่วงค่ำตอนนี้เวลา 1 ทุ่ม 33 นาทีนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้น้องอ่ะขึ้นมาติดด่านขายของ H4 แล้วก็ H1 จุดนี้นะคะ กรอบราคาประมาณ 2660 นะคะ และตรงนี้ค่ะ ถ้าน้องยืน 2660 ได้น้องก็จะขึ้นไปอีกประมาณ 1,000 ถึง 1,000 ถึง 1,500 จุดนะคะ และแม็กจุดที่ประมาณ 2,000 จุดนะคะ เวลาเราวางแผนนะคะ เราก็เขียนอย่างนี้ เราเอาสวิง 2560 เป็นหลักนะคะ 25 2660 นะ ยืนได้ไป 2670 2675 และ 2680 นะคะ อันนี้เราจะได้กรอบบน เราจะได้กรอบบนและกรอบล่าง กรอบล่างจะได้ 2660 2650 2645 2640 ซึ่งพอวิ่งมาจุดที่ราคา 2640 เนี่ยค่ะ ก็จะมาจุดตรงนี้พอดี เคยเป็นจุดที่ตรงนี้นะคะ เป็นด่านซื้อใน Time Frame M15 นะคะ พอมาชนถ้าเกิดแท่ง CF นะคะ แท่ง Confirm กับตัวนะคะ ตรงนี้เราสามารถ buy ได้ แล้วก็ SL เราอยู่ที่ปลายไส้ของ H1 จุดนี้นะคะ อันนี้คือกรอบล่างนะคะ อันนี้คืออัปเดต ช่วงค่ำนะคะ อันนี้คือช่วงค่ำ งั้นไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ